สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝัน ตอนนี้ผมอยู่ที่ท้ายเขื่อนของ เมื่อก่อนชื่อว่าเขื่อนท่าด่านครับ แต่เปลี่ยนชื่อเป็นเขื่อนขุนด่านปราการชล เขื่อนนี้ก็บอกว่าเป็น เขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็กที่แน่นหนาที่สุด ว่ากันว่าอย่างนั้น ก็ทิศทางของน้ำผมก็ไม่รู้ว่า น่าจะลงทางกรุงเทพมั้งครับ ถ้าถ้ามันลงจริงๆ อันนี้คือประตูของเขื่อนสี่บานก็ถ้าอยู่สูงก็คิดว่าสูงมาก จาก ท้ายเขื่อนกับหลังเขื่อนลงมาทางนี้ แต่เขาก็บอกว่าแข็งแรงมาก ก็เป็นด้านหลังของเขื่อนนะครับ เพื่อนๆที่ เข้ามาดูก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้คือเขื่อนขุนด่านปราการชล ก็เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งของ จังหวัดนครนายก ที่ใครมาเพื่ออย่างแย่ๆก็หนึ่งในสิบจุด ที่ท่องเที่ยว ของจังหวัดนครนายก ก็ไม่ต้องไปถึงยี่สิบห้าจุดก็ได้ แต่เขื่อนขุนด่านก็น่าจะมี เดี๋ยวข้างบนผมจะขึ้นไป ตอนนี้เขาจะมีรถกระเช้าวิ่งบริการนักท่องเที่ยว ถ้าเสาร์อาทิตย์ รถตรงนี้จะเต็มหมดนะครับ อันนี้ผมมาวันธรรมดาแล้วก็เวลา มันก็ไม่ใช่เวลาคนที่เที่ยว เดี๋ยวผมจะพาขึ้นข้างบนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝัน จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ หรือเมื่อก่อนที่เรียกว่าเขื่อนท่าด่านคลองท่าด่าน ก็เขื่อนแห่งนี้ก็มีภูเขาลูกนี้ เป็นที่กั้น ก็มีคอนกรีตเสริมเหล็ก ที่ว่าแข็งแรงทนทานมาก ถ้าปกติวันเสาร์อาทิตย์รถจะเยอะมาก ที่ใครมาก็ต้องแวะ แล้วฝั่งโน้นก็จะมีเขาอีกลูกหนึ่งกั้นอยู่ ความยาวของเขื่อนประมาณสองกิโลกับแปดร้อยเมตร ถ้าจำไม่ผิด ข้างบนเขาไม่ให้รถขึ้นแล้ว
พูดจะถ่ายตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะค่ะได้เลยได้เลย
เนี่ย โอเค โอเคนะภาพที่อยากอยากเห็นตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ได้ ถ่าย